เว้าเรื่องความรู้ สติปัญญา ความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องนี่ ก็เป็นเรื่องที่ คนก่อนสมัยก่อนพู้น สมัยหลายปีมาแล้ว เพิ่นมักสิเอามาขายกันเดะ ขายคือจั่งเราขายของนั่นล่ะ คือซุมื้อนี้ขาย กล้วยขาย ผักขายผลหมากรากไม้นี่ล่ะ สมัยก่อนเพิ่นว่า สิมีคนเอาความรู้ ความรู้เอาตัวปัญญานี่มาเสนอขายกัน มีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น ช่วงบ่ายมื้อหนึ่ง เป็นมื้อที่แดดร้อน ตะเว็นบ่ายมาแดดร้อน มีเปลวแดด ร้อน มี พ่อใหญ่หนึ่ง เลาได้หาบ หาบปัญญา ใส่กะทอ กะทอสองหน่วยหาบมา เต็มเลยว่าซั้นเลาว่า <laughs> เอาปัญญาใส่กะทอสองหน่วยหาบมา ว่าสิเอาเข้าไปขายในเมือง บ้านเราก็เอาไปขายในพู้นล่ะ โตจังหวัด เพราะว่าคนหลายอยู่ในเมือง บัดนี้ แต่ก่อนนี่เนาะ ย่างเอา ย่างหาบมาเรื่อยเรื่อย แดดก็ร้อน ตะเว็นบ่ายแดดร้อน บัดนี้ก็แม่น เมื่อย มาฮอดทางสิเข้าประตูเมือง เมื่อยก็เลยหา มาเซามีแรงจักคราวก่อนนะว่าซั้นเพิ่นว่า หาหม้องนั่งเซามีแรง ปรากฏว่าเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นบักหว้า ต้นบักหว้าใหญ่ใบดกหนาเลย เย็นส่วยส่วยเลย เห็นแล้วก็เลยไปนั่งเซามีแรงอยู่ใต้ต้นบักหว้า นั่งลงเอนหลัง เอนหลังคราวเดียว หลับจ้อยโกนคอกคอกคอก <laughs> เสียบหลับไปโดนเติบ จากหว่างบ่ายโมงไปหาพู้นล่ะ ประมาณบ่ายสามกว่ากว่า แดดก็เริ่มอ่อนไปแหน่แล้ว บ่ายสามเริ่มอ่อนก็เลยตื่นรู้เมียคิงขึ้นมา โอ้ ได้เวลาแล้วบัดนี้ว่าซั้น ก็เลยไปล้างหน้าล้างตา มีหนองสา สาเย็นใสใส น้ำใสเย็นส่วยส่วย ไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ กลับมา จัด กะทอดีดี จัดกะทอกะต่าดี เรียง เรียงความรู้ <laughs> มันเป็นโตจั่งใดน้อ ความรู้เอาปัญญามาเรียง คือแม่ใหญ่เอาผักไปขายเรียงผักงามงามใส่กะทอ พ่อใหญ่นี่เลาก็เรียงปัญญาเลางามงามใส่กะทอว่าซั้น อันนี้นิทานเด้อ เว้าเรื่องนิทาน บัดนี้กำลังสิ ย่างต่อกำลังสิหาบต่อไป มีคนประมาณสี่ห้าคนย่างออกมาจากประตูเมือง ออกมาแล้วก็เลย เห็น สี่ห้าคนเพิ่นกำลังย่างมาก็เลยได้เข้าไปถาม ถามว่า ท่านทั้งหลาย ผมนี่เอาปัญญามาขาย เอามาส่งฮอดพี่ฮอดน้องเลยเด้ มีผู้ใดบ่น้ออยากได้ปัญญาของข้าพเจ้า ของผมนี่ละ เอาปัญญาไปใส่ในเป็นหยัง เนี่ยก็เป็นเสมอก็สิเอา เอาของมาขายเนาะ มีเสื้อผ้ามาขายซื้อเสื้องามๆไปใส่ในเป็นหยัง อันนี้เพิ่นเพิ่นได้ปัญญาเพิ่นว่า เนี่ยมันก็เว้าขึ้น พี่น้องเอ้ย พ่อแม่ เอาปัญญามาให้ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าพากันมาเลือกเอา ไผมักอันใดก็มาเลือกเอามา ซื้อเอาเด้อว่าซั่น สี่ห้าคนย่างมาก็เลยมีผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาว่า ห้วย ปัญญานี่ของดีเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า ปัญญานี่ของดี ส่ำกันล่ะกับแก้วสารพัดนึก ผู้ใดได้ปัญญาไปนี่สามารถดลบันดาลได้ทุกอย่างทุกแนว มีความรู้มีปัญญาไปประดิษฐ์คิดค้นสิ่งแปลกๆใหม่ๆสามารถที่จะสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ได้มหาศาลเลย สร้างบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองได้ว่าซั่น มีผู้หนึ่งมาเพิ่นว่า ผู้หนึ่งก็บอกขึ้นมาโอ้ คันดีปานนั้นก็เป็นตาเอาอยู่ตัวล่ะเนาะ <laughs> เป็นตาเอาอยู่ตัวล่ะแก้วสารพัดนึกมันก็ของดีตัวดลบันดาลแน่ทุกอย่างทุกแนว แบบนี้สามารถที่จะรู้ได้เบิดแนวใดดีแนวใด สามารถที่จะเอามา สร้างประโยชน์สร้างคุณสร้างค่า บัดนี้ก็มีผู้หนึ่งในหั้นละ ในสี่ห้าคนน่ะเพิ่นพยักหน้า แล้วก็เลยว่า แม่นอีหลีละ แม่นอีหลี พวกเฮานี่ คันว่าได้ปัญญาไปนี่โหคือจั่งดวงแก้วส่องสว่างขจัดความโง่ความเขลา นะขจัดความ บ่รู้บ่ฉลาดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปได้เฮาสิเป็นผู้ที่ มีตั้งแต่ความรู้มีตั้งแต่ความเข้าใจ หลังจากนั้นแล้วก็เลยมีผู้หนึ่งในหั้นละ นะก็เลยเว้าขึ้นมาว่า บ้า อยากจะลองเบิ่งกันนะคันว่าปัญญาดี ผู้เอาปัญญามาถามให้ขายให้หมู่นี่สิมีปานใดว่าซั่น ผู้เอาปัญญามาขายนี่สิฉลาดส่ำใดสิรู้ส่ำใด สิแจ้งส่ำใดรู้จัก น้อยรู้จักหลายส่ำใด เพิ่นก็เลย นะอยากจะทดสอบ ผู้ทดสอบเลาก็เลยเหลียวหน้าเหลียวหลังเหลียวเบิ่งรอบๆมาละ ก้มหน้าก้มหลังเบิ่ง ต้นบักหว้าใหญ่ พินิจพิจารณาพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนอย่างดีแล้ว ก็เลยเว้าขึ้นมาบัดนี้ เพิ่นว่าเอาละว่าซั่น เดี๋ยวขอถามแหน่ว่าซั่น ขอถามผู้ขายเด้อนี่ ผู้ ผู้สิซื้อนั่นสิทดสอบซะก่อน ขอถามแหน่ ปัญญานี่สามารถนี่ช่วยให้ล่วงรู้ได้ทุกอย่างแม่นบ่ว่าซั่น คันแม่นนี่อยากจะถามท่านแหน่ผู้เอามาขายนี่ อยากจะถามว่า ใต้ดินลงไปนี่หม้องท่านยืนอยู่นี่ล่ะ หม้องพ่อค้ายืนอยู่นี่นี่ มีอิหยังว่าซั่น ใต้ใต้ดินนี่ใต้ขี้ดินลงไปนี่มีอิหยังอยู่หั้น พ่อใหญ่ผู้เอาปัญญามาหาบขายนี่ก็ ยืนงงนำมัน หือ แม่นหยังน้อบาดนี้ คือมาถาม แนวบ่รู้คักแท้น้อบาดนี้ <laughs> พิจารณาอยู่โดน เอาแน่ล่ะบาดนี้ บ่เคยรู้แหล้วทางใต้ดินเนาะมันก็แนวเหลียวบ่เห็นคิดอยู่งง งงก็โอ๊ย จักสิว่าจั่งใดหน้าซีดหน้าเซียวถูกถูกย้อนถูกถามหั้นนะ ถูกย้อนมาแบบนี้ ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดก็เลยตอบตรงตรงนั่นล่ะเอ้าเว้าความจริงความซื่อนี่ล่ะ บ่รู้จักว่าซั่น <laughs> บ่รู้จักเลยจักแม่นหยังอยู่ทางใต้นี่ นะบ่เคย เห็นแหล้วอยู่ใต้ขี้ดินเนาะจักแม่นหยัง บาดนี้ ผู้ชายผู้เพิ่นเป็นผู้ถามก็เลย ตอบไป เอาสิบอกเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า คันว่าบ่รู้จักนั่นสิบอก หม้องเรายืนกันอยู่นี่เนี่ยหม้องท่านยืนหม้องผมยืน ยืนกันอยู่นี่เนี่ย ใต้ลงไปนั่น มีไข่มดแดงดินว่าซั่น ใต้ลงไปมีไข่มดแดงดินฮังบักใหญ่เลยว่าซั่น เชื่อบ่ คันบ่เชื่อนี่เราเบิดทุกคนนี่ ห้าหกคนยืนนำกันนี่รวมทั้งพ่อค้านำล่ะ ช่วยกันขุดเบิ่ง ขุดลงไปเบิ่งทางใต้นี่ คันบ่แม่น ฮังไข่มดแดงดินนี่ปรับผมเลยผมยอมให้ปรับว่าซั่น นี่ ก็เลยเอ้า คันเว้าซื่อมึงก็บ่อยากเชื่อปานใดแล้วมึงก็ต้องพิสูจน์ว่าซั่นต้องพิสูจน์ต้องทดสอบต้องทดลอง อันนี้ก็เลยพากันขุดเนี่ย เทิงพ่อค้าละขุดเทิง หมู่ย่างออกมาจากในเมืองนั่นล่ะ สี่ห้าคนรวมกันแล้วก็ประมาณหกคน ขุดซอยกัน ขุดเลิกเติบเด้ขุดลงไปเลิกเติบ ขุดลงไปพุ่นละเกือบท่วมหัว ขุดลงไป ปรากฏว่าขุดไปแล้วเกือบท่วมหัวพ้ออีหลีมัน ขุดลงไปแล้วพ้อกับไข่มดอีหลี ไข่มดแดงเดี๋ยวมันเฮ็ดโพรงเฮ็ดรังอยู่ข้างใต้ หลายเลยมัน เทิงแม่เทิงไข่เต็มอยู่พุ่น พอไปเห็นจั่งซั้นแล้วก็โอ้ย ผู้มาหาปัญญามาหาถามขายงูอยากอายแล้วบัด เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้อาย อายก็เลย บ่มีความเว้าแล้ว หาบกระตาคืนเมือ <laughs> หาบกระตาคืนเมือบ่ขายแล้ว บ้านนี้เมืองนี้ โอ้ยมาบ่ได้ดอกหัวแข็งหลายว่าซั่นนะ <laughs> ว่าสิมาหาขายปัญญาให้ฉลาดฉลาดบ่แม่น ถูกแล้วว่าซั่น ถูก ถูกทดสอบทดลองแล้วกลับคืนเมือแล้วหาบคืนเมือ หาบไปไปพ้อเมืองใหม่บัดนี้ พ้อเมืองใหม่ก็เลย ไปพ้อคนคนขาวว่าซั่น คนขาวดังโม่พร้อมเด้เป็นดังซีโมโม่ฮูดังนะ ฮูดังโม่ เพิ่นว่าเป็นฝรั่งนะคือโตใหญ่ๆสูงๆขาวๆดังซีโมโม่ ก็เลยเอาไปถามขายให้ หมู่คนขาวคนฝรั่งฝรั่งซื้อว่าซั่นมัน พอฝรั่งซื้อ ได้ปัญญาฝรั่งกลับเมือเรือน โอ้ยหมู่ฝรั่งฉลาดเลยบาดนี้ว่าซั่น <laughs> ฉลาด ไปพัฒนาบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าเป็นประเทศพัฒนาแล้วมีความสวยงามของบ้านเมืองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ คนบ้านเฮาบ่ซื้อ บ้านเฮาบ่เชื่อทดสอบแล้วถามคืนพ่อค้าพ่อค้าตอบบ่ได้ก็เลยบ่ซื้อ พ่อค้าเลยไปขายฝรั่งฝรั่งได้โตปัญญากลับเมือบ้าน ก็เลย พากันเก่งพากันมีความคิดความอ่านพัฒนาคิดค้นสร้างสรรค์จนเจริญรุ่งเรืองบ้านเมือง อันนี้เป็นนิทานเด้เว้านิทานสู่ฟัง <laughs> เว้านิทานสู่ฟัง นิทานเรื่องนี้ เพิ่นว่าสอนอิหยัง เรื่องเว้าสู่ฟังนี่ ความสอนของเพิ่น เพิ่นว่าแง่คิดนั่นล่ะแง่คิดของการฟังนิทานแล้วได้แง่คิดว่าจั่งใด แง่คิดก็คือคนอวดรู้ อวดรู้กว่าหมู่ คันไป พ้อคนที่เขารู้กว่าคนที่เขารู้จริงนี่ สู้เขาบ่ได้นี่มันสิขายหน้าเขาเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นอย่าเป็นคนอวดอวดรู้ อย่าเป็นคนอวดเก่ง ถึงแม้รู้ก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จัก การสถานที่เป็นตาเว้าบ่เป็นตาไปหาอวดหาอ้างบ่ คันบ่คือก็อย่าไปหาอวดรู้อย่าไปหาอวดวิชาเกิน หาไปพ้อผู้เขาเก่งกว่านี่ ไว้เฮาก็อยากอายเขาแหล้วเพราะว่าผู้เก่งกว่าก็มี มันสิไป สิไปคิดว่าแต่เขาบ่รู้บ่ได้เดะผู้เขาเจ้ารู้เขาเจ้ามีประสบการณ์ เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่านิทอนิทานเรื่องนี้แหละสอนว่าคนอวดรู้อวดดี คันไปเจอพวกเขาเจ้ารู้กว่าผู้เพิ่นเก่งกว่านี่เฮาสิอับอายขายขี้หน้า ปัญญานี่เป็นเรื่องของนามธรรมเพิ่นว่าอย่าไปหา อย่าไปหาซื้อหาขายคือวัตถุต่างๆ คันผู้รู้แจ้งในปัญญา คือผู้ที่เพิ่นศึกษาค้นคว้ามาด้วยตัวของเพิ่นเอง นอกจากนั้นเพิ่นมีประสบการณ์มีการศึกษาอย่างดี ลงมือเฮ็ดมี ข้อมูลมีความรู้ที่หลายกว่านะ เพิ่นก็สามารถที่จะ นะมีความเข้าอกเข้าใจมากกว่าเฮา เฮาไปอวดความรู้อวดวิชาอวดตน อวดโตว่าเฮาเก่งนี่ สิขายขี้หน้าได้ นะขายขี้หน้าได้เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอน สอนให้คนรู้จัก รู้จักความพอดีพองามรู้จัก สิ่งใดควรเว้าควรจาสิ่งใดเหมาะสม ก็ให้รู้จัก